สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาอัปเดตช่องของคนรักรถที่อัปเดตข่าวสาร รีวิวและฟีเจอร์ใหม่ๆของรถยนต์รุ่นยอดนิยมจากทั่วโลกแบบจัดเต็ม และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับความล้ำสมัยของรถยนต์สุดหรูรุ่นล่าสุดจากค่าย Audi กับ สองพันยี่สิบห้า Audi Q ห้า ที่มาพร้อมการออกแบบและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ในยุคใหม่ Audi Q ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นถูกพัฒนาให้มีความหรูหราและทันสมัยยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกยังคงความโฉบเฉี่ยวของ SUV พรีเมียมเอาไว้แต่ถูกปรับให้ดุดันขึ้นด้วยเส้นสายตัวถังที่เฉียบคม กระจังหน้าแบบใหม่ที่ใหญ่และแสดงถึงเอกลักษณ์ของ Audi อย่างเด่นชัดไฟหน้าเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ที่ให้ความสว่างชัดเจนและปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม ขณะที่ไฟท้ายแบบ โอ แอล อี ดี ก็ช่วยเพิ่มมิติให้กับดีไซน์ด้านหลัง และยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบแสงได้ตามโหมดการขับขี่ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Audi Q ห้า ใหม่จะพบกับความพรีเมียมและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีการใช้หนังแท้และแผงลายไม้หรู คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วพร้อมระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ ล่าสุดที่ใช้งานง่ายและตอบสนองไว อีกทั้งยังมีหน้าจอ Virtual Cockpit ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่แสดงข้อมูลได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วแผนที่นำทางหรือข้อมูลระบบต่างๆของรถ ระบบเครื่องเสียงเป็นของ Bang and Olufsen ที่ให้เสียงคมชัดระดับพรีเมียม สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Android Auto และ Apple CarPlay ได้แบบไร้สายส่วนที่นั่งก็ถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศ มีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางไกล ในด้านขุมพลัง Audi Q ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซิน Mild Hybrid และ Plug-in Hybrid ที่เน้นทั้งสมรรถนะและความประหยัด รุ่น Mild Hybrid จะใช้ระบบไฟฟ้า สี่สิบแปด โวลต์มาช่วยเสริมแรงบิดขณะเร่งเครื่องและลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ขณะที่รุ่น Plug-in Hybrid มาพร้อมแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟจากภายนอก และขับขี่ด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้ในระยะทางที่มากขึ้นกว่าเดิม ระบบช่วงล่าง Adaptive Air Suspension สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถอัตโนมัติตามสภาพถนน เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่และลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี การควบคุมพวงมาลัยก็แม่นยำและมีความมั่นคงในทุกโค้ง ทำให้ Audi Q ห้า เป็นรถ SUV ที่ขับสนุกทั้งในเมืองและทางไกล ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยก็ถือว่าอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค เช่นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดบอด ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบหยุดและออกตัวอัตโนมัติ และระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมีความมั่นใจและปลอดภัยตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ Audi Q ห้า ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ quattro ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi ให้การยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นพื้นเปียกหรือทางลื่นๆ และยังรองรับการขับขี่แบบออฟโรดเบาๆ ได้อีกด้วย อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบการสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนาขึ้นให้ฉลาดขึ้น สามารถเข้าใจคำสั่งที่เป็นภาษาธรรมชาติ และเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อนำข้อมูลแบบเรียลไทม์มาใช้งานได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจราจรสภาพอากาศ หรือการค้นหาสถานที่ใกล้เคียง Audi Q ห้า ยังมีฟีเจอร์ Digital Key ที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนเป็นกุญแจรถ เปิดปิดล็อกหรือสตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจจริง รวมไปถึงสามารถแชร์กุญแจดิจิทัลให้ผู้อื่นผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่สะดวกและปลอดภัยสำหรับยุคดิจิทัล ในส่วนของดีไซน์ล้อแม็กก็มีให้เลือกหลากหลายแบบ ทั้งขนาด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ นิ้วให้ความรู้สึกสปอร์ตและทันสมัย ส่วนสีตัวถังก็มีให้เลือกหลายเฉด ทั้งโทนเข้มและโทนอ่อนที่ตอบโจทย์สไตล์ของแต่ละคน Audi Q ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า นับว่าเป็นรถ SUV ที่ผสมผสานความหรูเทคโนโลยีและสมรรถนะได้อย่างลงตัวเหมาะกับผู้ที่มองหารถที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว อีกทั้งยังมีออปชันให้เลือกหลากหลายทั้งในด้านเครื่องยนต์ ฟีเจอร์และดีไซน์ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับ Audi Q ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หากเพื่อนๆชอบวิดีโอแนวนี้และอยากติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ๆฟีเจอร์เด็ดๆจากค่ายต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Update และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ